นะครับมาดูวิธีการใส่เนื้อหาในบทที่หนึ่งนะครับ สมมติเรามีไฟล์ชื่อไฟล์อะไรเอ่ยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นไฟล์ Word ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่เราต้องเซฟไฟล์เป็น pdf ครับ เพื่อความสะดวกให้นักเรียนเปิดดูไปที่ไฟล์ Save as Browse Browse ไปที่โฟลเดอร์เราเก็บงานนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ Save Save as Type เลือกเป็น pdf เลือกเป็นไฟล์ pdf Save ครับ ก็จะได้ไฟล์ pdf สี่จำนวนสี่หน้าขึ้นมานะครับ จากนั้นเรากลับไปที่ Google Classroom ครับ อันนี้เราเตรียมไฟล์กลับไปที่ Google Classroom ไปที่จำได้ไหมครับจะไปที่เมนูสร้าง นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาครับ สร้างเนื้อหาปึ๊บ เราก็พิมพ์ชื่อเนื้อหาของเราเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรตะกี้เนี่ย
โอ
โอ้ก๊อปปี้มาผิดนะครับ
้ ก๊อปปี้ผิดค่ะ ขออภัย ขออภัยค่ะ
ผิดไปกันผิดไปกันผิดไปกันไปก๊อปปี้
ขอ ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ
จากนี้เราไป copy ชื่อไฟล์มาก่อน ชื่อชื่องานเราอะนะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงานสารบัญอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับเอาไปเปิดที่ Google Classroom มันก็ตั้งชื่อไฟล์เหมือนกันเลยคำอธิบายก็วางเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ เราก็ไปคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ไฟล์ นะครับแล้วก็ไปอันนี้ไฟล์ตัวนี้เราต้องอัปโหลดขึ้น Google Drive ทุกครั้งนะไฟล์ตัวนั้นชื่อ pdf โอเคนะครับลากเข้ามาใส่ใน ช่องอัปโหลดไฟล์ จากนั้นอย่าลืมนะครับเราไปเลือกหัวข้อก็คือบทนะครับ เราจะเอาเนื้อหาความรู้เบื้องต้นงานสารบัญใส่ที่บทไหนก็เลือก อันนี้เลือกบทที่หลังอาจจะงงนิดนึงนะครับใส่อัปโหลดเนื้อหาไปก่อนแล้วก็โพสต์ครับ อ่าทีนี้ชมพู่ดูนะครับวิธีการแก้นะครับถ้าเราใส่เนื้อหาไปแล้วตรงนี้ถ้ามันผิดเราไปเอาเมาส์ไป over เนื้อหาตัวนั้นที่มาดูที่สามจุดครับ สามจุดจะมีเมนูแก้ไขลบคัดลอกลิงก์นะสมมติมันผิดเราพิมพ์ผิดเราก็คลิกแก้ไขนะครับไปแก้ข้อความในนั้น ถ้าจะลบทิ้งก็ได้นะครับอัปโหลดใหม่
เอาเข้ามาครับ
โอเคเราปิดไปก่อนอันนี้เราไม่ลบนะครับ อันนี้กรณีว่าเราจะแก้ไขตรงไหนนะครับแก้ไขตรง เอามาว่าตรงนี้ตรงต้องมาดูก่อนที่ว่าเป็นไอคอน อ่าดูด้านบนนะครับด้านบนอันนี้เป็นชื่อไฟล์ชื่อบทนะครับมีสามจุดเหมือนกัน เราจะแก้เฉพาะไฟล์เนื้อหาเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะมีสามจุดมีเมนูย่อยเหมือนกันนะครับโอเคนะครับวิธีการหา ปกติของไอ้ Google นะครับแนะนำเมนูนิดนึง ตรงเก้าจุดมหัศจรรย์เนี่ยถ้ามีจุดๆอย่างเงี้ยแสดงมีเมนู ตรงแท็บแค่ทีขีดสามขีดก็มีเมนูถ้าเป็นสามจุดตรงนี้มันจะมีเมนูซ่อนอยู่ทุกตัวนะครับทุกตัวลองคลิกเปิดดู โอเคนะครับวิธีการอัปโหลดไฟล์เนื้อหาแล้วก็วิธีการ เข้าไปลบเปลี่ยนแก้ไขไฟล์เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับ